สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับคลิปในวันนี้นะครับจะไม่ได้มีอะไรมากครับ พอดีช่วงปีใหม่นะครับผมได้ไปนอนเล่นนะครับ นั่งนั่งนอนนอนเล่น DLC ของ Fantasy Life I นั่นเองนะครับ ก็เลยได้รวบรวมข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะมาทำให้เพื่อนเล่น DLC เนี่ยมันได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ผมเควินคุณกำลังรับชม VodUnPack ครับ มาที่อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าใครจะเล่นนะครับ ก็อย่าลืมอัปเดตเกมก่อนนั่นเองนะครับ แล้วคุณจะได้อัปเดตเกมแบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับ ไม่ต้องเข้าไปโหลดใน eShop ไม่ต้องไปที่ไหนทั้งนั้นครับ แค่กดหน้าแรกนะครับ กดเข้าเกมปุ๊บ มันก็โหลดให้อัตโนมัติเลยนั่นเองครับ ต่อมาครับ ใครหาไม่เจอนะครับว่า DLC เนี่ยมันต้องไปเริ่มที่จุดไหนนะครับ เราต้องเล่นให้ถึง chapter ที่ สาม ก่อนนะครับ แล้วมันก็จะปลดล็อกกิลครับ หลังจากนั้นครับก็จะมี base camp ขึ้นมาครับ เมื่อเราไปที่ base camp แล้ว DLC จะมาครับ ให้เราไปที่ base camp ครับ จะเจอลุงดอนตัวม่วงๆครับ ใน map นี้เลยอยู่แถวๆขวามือด้านบนของ map ครับ ลองเปิด map ดูได้ครับ เราจะเห็นเป็นแคมป์แคมป์อยู่นั่นเองครับ ต่อมาครับหา cashew nut นะครับได้จากที่ไหนครับ เราหาได้จาก map ทะเลทรายครับ หรือจีโนโมเซียครับ ให้เราไปขายผักตามจุดต่างๆ เหมือนที่เราเคยทำโดยปกติครับ และเราก็จะได้ cashew nut มานั่นเองครับสำคัญตรงที่ครับถ้ามีไม่พอนะครับ เราจะไม่สามารถเข้าดัน DLC ได้ครับ หรือถ้าจะรีดันต้องใช้ครั้งละ สิบ ชิ้นเลยทีเดียวครับ โดยปกติเราก็เข้าเล่นทีละ สอง ทีละ สาม ครับ แล้วแต่ว่าเราจะเจอบอสโหดแค่ไหนนั่นเองนะครับก็แนะนำครับเพื่อนๆก็ก่อนที่จะไปเริ่มเล่น DLC ก็แวะๆไปขายผักกันซะหน่อยครับ หรือว่าหาทำฟาร์มหาผักอะไรเพิ่มซะหน่อยนั่นเองนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้มี cashew nut พอในการเข้าดัน DLC นั่นเองครับ ต่อมาครับเมื่อเข้าไปในดันแล้วสิ่งแรกที่ควรหยิบในกล่องสมบัตินะครับ ไม่ว่า quest นั้นจะเป็น quest อะไรนะครับ ผมก็แนะนำให้หยิบเป็น combat นะครับที่เราถนัดที่สุด เพราะว่าเราต้องรีบฟาร์มและสู้กับ monster ครับที่เวลเราจะได้ขึ้นไวที่สุดครับ ถ้าเวลไวแล้วจะทำอะไรต่างๆ ได้ง่ายขึ้นครับ quest ฟาร์มต่างๆ มันก็จะหาอุปกรณ์ได้ง่ายขึ้นด้วยนั่นเองครับ แนะนำครับเปิดกล่องสมบัติครั้งแรกให้หยิบอาวุธที่ถนัดที่สุด อย่างผมครับหยิบธนูแน่นอน ต่อมาครับถ้าเห็นกล่องหรือถังนะครับให้พยายามตีบ้างนะครับ เพราะว่าในถังกับกล่องต่างๆเนี่ยมันจะให้ยาเราครับ ไว้ใช้แล้วนะครับผมบางทีก็เป็นยาครับที่จะทำให้เราตายแล้วเกิดใหม่ได้ด้วยนั่นเองครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ ผมเคยไม่ยิงเลย กลายเป็นว่าไปตายบอส minimap ครับโอ้โหเซ็งเลย ออกจากเมื่อกี้นะครับได้ยาแล้วอย่าลืมใส่คีย์ลัดด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่ได้ใช้กันพอดีครับ คอยเช็คของเรื่อยๆด้วยครับ บางทีเราอาจจะมียาเพียบแบบไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะครับ สู้ๆอยู่ยาเต็มกระเป๋าเลย ต่อมาครับเมื่อเราเข้าสู่ area แรกนะครับให้เรารีบทำ quest area นั้นก่อนเลยครับยังไม่ต้องแวะไปทำอย่างอื่นครับไม่ต้องรีบแบบไม่ต้องไปรีบเคลียร์มอนหรือว่าอะไรทั้งนั้นครับพยายามเปิด area ให้ไวที่สุดครับเพื่อเราจะต้องรีบหาห้องบอสให้ไวที่สุดด้วยนั่นเองครับเพราะอย่าลืมครับว่าเรามีเวลาแค่ ยี่สิบ นาทีครับเท่านั้นในแต่ละครั้งที่เราลงดันครับหลังจากที่เราเจอห้องบอสแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเราเจอห้องบอสแล้วจะไป area อื่นๆไม่ได้ครับเราสามารถไปได้หมดครับและควรจะไปให้หมดเท่าที่จะทำได้ครับเพราะถ้าปลด area ไม่หมดครับอาจจะเสียเลือดไปบ้างเพราะบอสบางตัวมีเงื่อนไขแอบแฝงอยู่ด้วยครับจะทำให้เราได้ point เยอะขึ้นและสู้กับบอสได้ง่ายขึ้นด้วยครับจากการเปิด area ให้หมดเนี่ยแหละครับ ครับให้สังเกตใน map ครับจะมีสัญลักษณ์ของ mini boss ในแต่ละ area ครับให้พยายามสู้กับมันให้หมดนะครับเพราะมันให้เวลเยอะมากครับแต่มันก็แอบตึงๆนิดนึงนะครับให้ของเยอะขึ้นด้วยครับเอาไปใช้กับหม้อหุ่นยนต์ได้เยอะขึ้นครับรวมถึง Dream Point ตอนท้ายที่เราใช้แลกของจากอ่าก็ได้มาจาก mini boss เนี่ยเยอะเลยแหละครับ หม้อหุ่นยนต์นะครับผมตั้งชื่อให้น้องเองครับน้องเป็นหม้อหุ่นยนต์น้องๆแต่ละตัวนะครับจะให้ของเนี่ยต่างกันไปครับให้เราสังเกตในหม้อครับว่าของชิ้นไหนที่เราโยนลงไปแล้วคะแนนจะเพิ่มเป็นพิเศษครับเพื่อที่เราจะได้โยนแบบคุ้มๆครับจะได้ไม่ต้องเปลืองโยนของที่มันไม่เข้ากับหม้อหม้อนั้นแหละครับพยายามเช็คดีๆมันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับว่าให้ของชิ้นนี้กับหม้อนี้และเราก็จะได้ point เพิ่มมากขึ้นขึ้นนั่นเองครับ Gold Cluster ครับแม่ชื่อนี้ผมเชื่อว่าหลายคนอยากได้มันแหละครับเพราะมัน drop ยากสุดๆครับเพราะมันสุ่ม drop นั่นเองครับแต่ก็พอจะบอกได้ครับว่าจุดที่มีโอกาสได้เยอะที่สุดนะครับก็คือน้องหม้อสวรรค์นั่นเองครับ <laughs> ผมตั้งชื่อเองเลยครับพยายามหาน้องให้เจอนะครับแล้วก็โยนของที่น้องชอบมากๆเข้าไว้ครับที่มันบวกคะแนนนะมีลูกศรชี้ขึ้นนะครับยิ่งคะแนนทะลุ หนึ่งพัน ที่น้องขอไว้นะครับยิ่งดีครับอย่าลืมใช้ให้หมดด้วยนะครับ Gold Cluster เนี่ยในแต่ละรอบเนี่ยเพราะมันจะหายไปทุกครั้งที่เราจบดันครับกว่าจะได้มามันยากครับพยายามกดให้หมดนะ สองสามอันใช้มันให้หมดนะครับ น้องหม้อต่างๆนะครับเราสามารถโยนของไว้ในหม้อน้องได้เลยนะครับไม่ต้องพกไปมาให้เสียเวลาเลือกใหม่ทุกรอบครับไปหาของที่น้องชอบมาเติมได้เรื่อยๆครับถ้าเรายิ่งเล่นกับเพื่อนยิ่งดีครับเพราะจะได้ช่วยกันหาของครับช่วยกันโยนลงหม้อครับมันจะได้อา rerun เร็วๆนั่นเองนะครับถ้าสงงงหรือยังไงนะครับว่าง่ายๆคือถ้าสมมุติเราเจอน้องหม้ออ่ะเหล็กแล้วเรียบร้อยอ่ะเราชอบน้องหม้อเหล็กมากเราก็โยนของที่น้องหม้อเหล็กชอบทิ้งไว้ครับแต่ของมันยังไม่ถึงกำหนดอย่างสามร้อย point อย่างเงี้ยเรายังเก็บไม่ถึงครับเราก็โยนทิ้งไว้ได้เลยนะครับไม่ต้องกดปิดออกมานะให้โยนทิ้งไว้แล้วก็เดินออกมาได้เลยนะครับกลับมาของมันจะยังอยู่ที่หม้อเหมือนเดิมแต่อย่าลืมมาใส่ให้ไม่เต็มละครับแค่นั้นแหละเดี๋ยวจะไม่ได้หมุนน้องซะพอดีนะครับเหมือนกระชับปองอะเนาะ บางครั้งนะครับถ้าดูแล้วไอเทมไม่ได้น่าสนใจหรือเราจำได้นะครับให้ปล่อยทิ้งไว้ที่พื้นได้เลยครับไม่ต้องกลัวหายครับจะมีแสงวับโชว์อยู่ตลอดครับมีเวลาค่อยกลับมาเก็บครับหรือให้เพื่อนมาเก็บไปก็ได้นะถ้าใครเล่นแบบ multi นะก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับของบางชิ้นถ้าเรามองดูแล้วเฮ้ยมันไม่จำเป็นนะมันดูเวลน้อยมากๆครับก็ไม่จำเป็นต้องรีบไปเก็บมันก็ได้ครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานั่นเองนะครับ ต่อมาครับต่อให้มีของที่เราไม่ได้อยากได้นะครับสุดท้ายครับที่ผมบอกไปข้อเมื่อกี้อย่าลืมเก็บให้ได้มากที่สุดครับเพราะมันจะเพิ่ม Dream Point ตอนท้ายมีประโยชน์มากที่สุดครับแนะนำให้เก็บช่วงท้ายๆก่อนเราจะไปห้องบอสครับก็ให้เก็บไอ้ที่เราไม่อยากได้ครับเก็บมาไว้ก่อนนั่นเองครับและถ้าอยากได้ Dream Point เยอะๆนะครับไว้แลกของตอนท้ายเนี่ยพยายามเก็บของที่เป็นห้าดาวให้เยอะครับนี่แหละคือความน่าปวดหัวเพราะบางทีต้องเลือกว่าจะอัพของหรือจะเก็บสมบัตินั่นเองครับเพราะบางทีสมบัติมาห้าดาวแต่ของอัพสี่ดาวแต่ของอัพสี่ดาวดันจำเป็นนั่นเองครับก็ตัดสินใจกันดีๆนะครับทุกครั้งที่เราเปิดกล่องสุ่มนั่นเองครับ น้องหม้อทั้งหลายนะครับจะมี delay อยู่ที่หนึ่งนาทีนะครับส่วนน้องหม้อสวรรค์เนี่ยครับจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะโยนลงดีๆนะครับเอาให้คุ้มๆนะครับพยายามให้ทะลุ point ไว้ก่อนนะในส่วนของน้องหม้อสวรรค์และก็เวลาเล่นนะครับพยายามอย่าดูแต่มองแต่แนวระนาบนะครับพยายามมองมุมสูงบ้างนะครับเพราะบางทีใน map นะครับหาไม่เจอครับใน map มันมีหมุดขึ้นมาต้องปีนขึ้นอย่างเดียวถึงจะเจอครับบางทีก็เจอบอสบางทีก็เจอสมบัติครับบางทีของมันชอบอยู่ที่สูงครับถ้าใครไม่ได้เล่นเกมมาก่อนนะครับมาถึงคุณก็ยัด chapter สามแล้วลง DLC เลยแล้วคุณเกิดว่าเฮ้ยทำไมเพื่อนเรามันไต่กำแพงทั้งนั้นที่ยังขี่ม้าได้อยู่ครับเกมนี้สามารถทำได้นะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับหลายคนก็คงรู้แล้วล่ะแต่ก็มาแนะนำครับถ้าอยากไต่กำแพงโดยที่ยังขี่ม้าครับต้องไปทำ quest ก่อนนั่นเองครับส่วนตัว quest นะครับผมก็ได้ทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะครับทำไม่ยากครับใช้เวลาไม่นานก็ทำเสร็จแล้วนะครับก็แนะนำให้ไปทำกันนะครับแล้วชีวิตจะดีขึ้นมากเลยครับต่อมาครับถ้าหาประตูถัดไปไม่เจอนะครับงงครับโอ้โหต้องฉันต้องไปไหนต่อเนี่ยจะมีไอคอนอยู่ในจอครับสังเกตดีๆครับให้เดินไปตามทางนั้นได้เลยนะครับเราสามารถว้าไปหาเพื่อนได้นะครับเพื่อความสะดวกครับบางทีวิ่งไปห้องบอสไม่ทันเดี๋ยวเวลาหมดเอาอดนะครับอุตส่าห์หาห้องบอสมาเราสามารถว้าหาเพื่อนได้นะถ้าใครเล่นแบบ multi นะครับแล้วก็หม้อต่างๆเนี่ยเราสามารถว้าไปที่หม้อได้ด้วยนะครับอันนี้ก็แนะนำเผื่อใครจะวางแผนก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเราว้ามาหม้อตรงนี้มันใกล้ที่สุดจะได้ว้ามาได้นั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งครับที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะลืมบ่อยๆก็คืออย่าลืมใช้ไอเทมตอนสู้กับบอสครับและชีวิตเราเนี่ยจะดีขึ้นครับเพราะยาบางตัวบวกคีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็มีนะครับกดไปนี่ยิงรัวๆเลยนะสายธนูแบบผมนี่คริรัวๆครับจะช่วยให้ชนะบอสได้ง่ายขึ้นเลยนั่นเองครับหลังจากเราชนะบอสแต่ละครั้งนะครับเราจะมาที่ร้านของดอนครับไอเทมทั้งหมดจะถูกสุ่มออกครับทุกรอบที่เราเล่นเนี่ยถ้ารอบนี้มีของที่เราอยากได้นะครับให้ซื้อเลยครับถ้าคะแนนพอครับพอรอบถัดไปอาจจะไม่มีมาครับผมโดนมาแล้วครับอดได้ชุดนักเรียนครับหาสุ่มใหม่ก็เจอแต่ของเติมเดิมมาเรื่อยๆครับไม่มาสักทีครับเอออีกวิธีหนึ่งนะครับที่อยากจะได้ของเพิ่มนะครับคือการเพิ่มดาวร้านครับดอนมีวิธีเพิ่มครับก็เคลียร์ดันบ่อยๆนี่นะครับง่ายที่สุดครับพยายามเล่นทีๆหน่อยเดี๋ยวดาวก็เพิ่มเองครับและก็ถ้าร้านของดอนถึงสามดาวครับจะมีเมนู Polish ขึ้นมาครับเพิ่มมาที่โต๊ะ craft ของเราครับซึ่งมันสามารถเพิ่มออร่าที่อาวุธครับเอาไว้ขิงชาวบ้านได้ครับไม่ใช่แค่ขิงนะแต่มันก็เพิ่ม status ด้วยครับอาจจะขิงขึ้นอีกนิดนึงเอาไว้ขิงเอาไว้ขิงต่อมาครับใน map นี้เราจะเจอ mimic ตัวสีฟ้าครับหรือไอ้กล่องสมบัติที่มันขยับได้ครับตัวนี้มันไม่ต้องสู้เหมือนตัวสีแดงที่เราเคยเจอครับแต่ตัวนี้มันจะบังคับให้เราวิ่งใส่มันครับจังหวะแรกที่มันนะครับ เกิดปุ๊บเราจะชนไม่ได้นะครับ ต้องรอให้มันออกมาก่อน และให้มันขยับตัวครับ พอมันขยับตัวได้นิดนึงเราค่อยชนครับ จะสะดวกที่สุดนะครับ เพราะจังหวะแรกถ้ามันยังยืนนิ่งๆอยู่เราชนไปจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เมื่อเราชนแล้วนะครับ จะได้ headbang ครับ หรือโยกหัวโยกโยกครับ ซึ่งจะทำลายทุกอย่างได้ครับ feel คล้ายๆดาวอมตะของมาริโอครับ แต่ระวังนะครับ บางทีมันสุ่มอย่างอื่นมาให้ครับ ถ้าโดน demon เนี่ยของจะค่อยๆหายครับ มันขโมยครับ โอ้โหโคตรแย่ผมโดนบ่อยด้วย ถ้าโดนนางฟ้าครับบางครั้งจะเกิดอ่าโชคดีครับได้ของเพิ่มอ่ะอันนี้ดี หรือโดน warp ไปห้องสมบัติครับ ไม่ก็เอออยู่ๆก็ warp ไปสู้กับมอนวิวสูงๆครับ แต่ตีครั้งเดียวตายนะครับ ก็ไม่ค่อยแน่ใจครับ แอบตกใจนิดนึงครับ ผมเคยเจอแค่ครั้งเดียวนะ และยังไม่ได้เจออีกนั่นเองนะครับ ก็ไปลองดูครับ ไอ้กล่อง mimic สีฟ้าเนี่ยเป็นอะไรที่บันเทิงมากเลยครับ ที่เขาใส่เข้ามานะ ถ้าเปิดกล่องแล้วเจอยาตัวที่ชื่อว่า Create นะครับผมหรือ Critical Aid นะ พยายามเอามาครับ เพราะมันดีมากครับ ตอนเราบวกบอสตอนท้ายเนี่ย อย่าลืมกดใช้นะครับ มันได้แค่ ยี่สิบ วิ แต่มันดีมากครับ เพราะมัน cri แบบแน่นมากครับ สู้บอสจบแล้วนะครับ อย่าลืมเดินไปเก็บของที่ตกนะครับ เพราะว่ามันเยอะนะครับ บางคนสู้จบปุ๊บบอสตายปุ๊บอ่ายืนเก๊กครับ มันมีเวลาให้เราเก็บไม่ถึง สิบ วิเลยนะครับ ลืมเก็บของนะ โอ้โห เสียดายน่าดูเลยครับของบอส เราไม่จำเป็นต้องกลัวตายมากนะครับ มันเป็น roguelite ก็จริงนะครับ ถ้าไม่ใช่ช่วงแรกๆอะนะ ถ้าผ่านไปสักพักครับ ถ้าเรายิงพวกกล่องหรือถังที่ผมบอกก่อนหน้านี้ครับ จะได้ยาชุบมาด้วยครับ เราสามารถชุบตัวเองครับ หรือเอาไปชุบเพื่อนได้ด้วยนะ เออ หรือตอนเราสู้กับบอสนะครับ มันก็จะมีเมนูขึ้นมาให้กดชุบตัวเองได้ด้วยครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้อาวุธ End Game นะครับ ของเกมนี้นะ ในโหมดปกตินะครับ คงไม่พ้น DLC นี้ครับ เพราะหาง่ายที่สุดครับ แต่ต้องเล่นเยอะอยู่พอสมควรครับ แต่เป็นอะไรที่ดีมากเลย และถ้าเกิดว่ามี life หรืออาชีพของเราอะครับที่เราไม่ค่อยอัพเท่าไหร่โดยเฉพาะสาย craft ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนไม่ค่อยจะได้อัพใช่ไหมโอกาสดีๆมาแล้วครับ เพียงแค่คุณกดยาจากดอนนี่ครับยา อี เอ็กซ์ พี เอามาอัพ life ต่างๆของเราได้เลยครับ ซึ่งมันจะสะดวกมากๆเลยครับ ก็ถ้าใครนะครับ ลงไปเคลียร์ DLC เรียบร้อยแล้วใช่ไหมพอออกมาครับ point มันเหลือเยอะ เอามากดซื้อ เอ พี เป็นอะไรที่คุ้มมากๆครับ ผมก็เอามากดอัพ life ต่างๆของผมนั่นเองนะครับ และนี่นะครับก็เป็นสูตรทั้งหมดที่ผมหาข้อมูลและลองเองนะครับ เพื่อนๆมีนอกเหนือกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันไว้ได้เลยครับ จะได้มาแบ่งสูตรกัน เพื่อนๆที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์ก็บอกหุ้ยทำแบบนี้แบบนี้ได้ด้วยเหรอเผื่อผมพลาดไปผมจะได้เอาไปใช้ด้วยนั่นเองครับ ก็หวังว่านะครับเทคนิคต่างๆเนี่ยจะเอาไว้ไปให้ช่วยเพื่อนๆเล่น DLC นี้ได้ง่ายมากขึ้นด้วยนั่นเองครับ แล้วก็ใครตัวเกมภาคหลักนะครับ ผมก็มีทำวิธีเล่นต่างๆไว้แล้วนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเล่นได้ง่ายและสบายมากขึ้นนั่นเองครับของ Fantasy Life I ทั้งหมดเลย ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปนั่นเองสำหรับวันนี้ผมเควินวอร์นแบกลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย